สวัสดีนักเรียนนะครับเนื่องจาก ครั้งที่แล้วนะครับ คุณครูให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดทั้งหมด 20 ข้อนะครับนะแต่ว่าอาจจะมีบางข้อที่ นักเรียนทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาเฉลยนะครับ จุดประสงค์วันนี้นะครับก็คือนักเรียนจะต้องแปลงเลขปกตินะครับ ให้กลายไปเป็นเลขโรมันนะครับ ก่อนอื่นคุณครูขอทบทวนความรู้เดิมของพวกเราก่อนนะครับความรู้เดิมของพวกเราก็คือนะครับตัว i นะครับจะแทนเลข1นะครับ v แทนเลข5นะครับ x แทนเลข10นะครับ แล้วก็ l นี่เป็นเลข50นะครับ c แทน100 d แทนเลข50นะครับ แล้วก็ จะมีตัว m นะครับแทนด้วยเลข 1,000 นะครับ หลักการทำนะครับจะมีหลักๆอยู่ 3 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือนะครับ ตัวเดียวกันห้ามเขียนติดกันเกิน 3 ตัวนะครับ ข้อที่1นะครับ แล้วก็หลักการข้อที่ 2 ก็คือหลักการเพิ่มนะครับนะ ครูจะเขียนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ด้วย ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะครับ ข้อที่1นะครับก็คือห้ามเกิน3ตัวนะครับ ต่อไปที่2ก็คือหลักการ เพิ่มนะครับ หลักการเพิ่มก็คือเราจะเขียนจาก มากไปยังน้อยนะครับ มากไปน้อยนะครับ ต่อไปนะครับ หลักการข้อสุดท้ายก็คือจะเป็นหลักการลดนะครับ จะเขียนเอาตัวที่น้อยนะครับขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวที่มันมากนั่นเอง นะครับ หลักการก็จะมี3ข้อเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ คุณครูจะกระจายเลขออกนะครับ ตัวนี้จะมี 400 บวกกับเลข4นะครับ ตัว 400 ตัวนี้นะครับ เราจะใช้เป็นหลักการลดนะครับ ก็คือเอา 500 นะครับลบด้วย 100 นะครับเราจะเอา 500 ลบ 100 นะครับ นี้นะครับ ส่วนเลข4นะครับ ก็คือเราจะเอาเลข5ลบ1นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูตรงนี้นะครับ มันเป็นหลักการลดนะครับ เราต้องเอาตัว หลักการลดนะครับ เอาตัวที่น้อยขึ้นก่อนนะครับ ตัวที่น้อยกว่าก็คือตัวเลข100นะครับ ตัว100นี่เราก็มาดูตัวแปรนะครับ100ก็คือตัว C นะครับ500นี่คือตัว D นะครับ แต่เวลาเราไปเขียนตอบเราต้องเอาตัวที่มันน้อยนะครับ ไปขึ้นก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบเป็น CD นะครับนะมันเป็นหลักการลดนะครับ ต่อไปตรงนี้เหมือนกันนะครับ5ก็คือตัว V 1ก็คือตัว I นะครับ เวลาตอบเราต้องเอาตัวที่มัน น้อยกว่าขึ้นก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบเป็น IV นะครับนะข้อนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะมี200นะครับก็คือ100บวก100นะครับ แล้วก็บวกด้วย10นะครับทั้งหมดอยู่3ตัวนะครับแล้วก็บวก5แล้วก็บวก1บวก1บวก1นะครับ ตรงนี้จะเป็นหลักการเพิ่มหมดเลยนะครับก็คือไม่ได้มีหลักการเอามาลบกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตอบเลยนะครับตัวนี้ก็จะมี C อยู่2ตัวนะครับ แล้วก็มี10อยู่3ตัวนะครับ จากหลักการข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าห้ามเขียนเกิน3ตัวนะครับแต่ว่าตรงนี้มันมี3ตัวพอดีนะครับนะก็ถือว่าไม่ผิดนะครับต่อไปก็ตามด้วยเลข5ก็จะเป็น V นะครับแล้วก็ I 3ตัว เสร็จแล้วครับสำหรับข้อนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นข้อที่3นะครับ ข้อที่3เนี่ย จะเป็น900นะครับเดี๋ยวคุณครูเขียนเป็นหลักการลบให้เลยนะ ก็จะเป็น1,000นะครับ ลบทิ้งไป100นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็บวกด้วย50เนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับมันมีอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็จะบวกด้วย1บวก1บวก1ต่อไปเรามาดูตรงนี้นะครับ 1,000เนี่ยจะเป็นตัว M นะครับ100เนี่ยจะเป็นตัว C นะครับแต่ถ้ามันเป็นหลักการลดเราต้องเอาตัวที่มันน้อยขึ้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตอบเราต้องตอบเป็น CM นะครับอย่างนี้นะครับ50ก็จะเป็น L นะครับ แล้วก็จะมี1 3ตัว โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่4นะครับข้อที่4ก็จะเป็น 5,000 นะครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่า 5,000 มันไม่มีในนี้นะครับใช่ไหมเราลองมาดูนะสูงสุดจะเป็นเท่าไหร่ 1,000 นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเพิ่มเติมให้นะครับนะเดี๋ยวคุณครูจะเพิ่มเติมให้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้า 5,000 ไม่มีนะครับเดี๋ยวจะมีตัวเพิ่มให้ก็คือตัวนี้นะครับ ครูจะแบ่งนิดนึง เราจะนำ v ที่เรามีเนี่ยก็คือเลข5นะครับ มาเติมขีดใส่ด้านบนนะครับ จะกลายเป็นเลข 5,000 ทันทีนะครับ ก็คือเอา5ไปคูณ 1,000 นั่นเองนะครับก็จะกลายเป็น 5,000 นะครับต่อไปนะครับถ้าเราเอา x นะครับไปเติมขีดข้างบนนะครับก็เอา10ไปคูณด้วย 1,000 นะครับ10คูณด้วย 1,000 เป็นเท่าไหร่ครับ นี่จะเป็น 10,000 พอดีนะครับเราก็สามารถใช้เลขตัวนี้ได้ครับต่อไปไปดูตัว L นะครับ ตัว L เราก็สามารถเติมขีดด้านบนได้นะครับอย่างนี้นะครับก็จะกลายเป็น 50,000 นะครับ ต่อไปถ้าเป็น C ขีดนะครับ ก็เอา100ไปคูณด้วย 1,000 ครับ ก็คือเติม0เข้าไปอีกนะครับ จะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย100,000 พอดีนะครับนะต่อไป D ขีดนะครับก็จะกลายเป็น 500,000 นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ m ขีดนะครับ ก็จะกลายเป็น1ล้านนะครับ อะไรเนี่ย ชึบชึบ โอเค แสดงว่าตอนนี้เรามีเลขเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 5,000 นะครับ แล้วก็บวกด้วย 500 บวก 100 บวก 100 บวก 100 แล้วก็บวก 10 อีก 3 ตัว กูเขียน 30 เลยแล้วกัน อ่ะ แล้วก็บวก 5 บวก 1 บวก 1 บวก 1 ตอนตอบนะครับ 5,000 นะครับ เรามีให้เลือกแล้วนะครับ ก็จะเป็น V ขีดด้านบนด้วยนะครับนะ ต่อด้วย 500 ก็จะเป็นตัว D นะครับ แล้วก็จะเป็น 100 2 ตัว ก็จะเป็น C 2 ตัว 30 ก็คือ x 3 ตัวนะครับ แล้วก็ 1 3 ตัว โอเคนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปตรงนี้คุณครูจะรัดเลยนะ คุณครูจะรัดตอบเลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะตอบเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ เท่าไหร่นี่ อันนี้จะเป็น 5,000 นะครับ แล้วก็บวกด้วย 3,000 ใช่ไหม 5,000 บวก 3,000 เป็น 8,000 นะครับนะ ต่อไป 600 นะครับ เดี๋ยวครูจะเขียนเป็น 600 แล้วกัน นะแล้วก็บวกด้วย ตัวนี้จะกลายเป็นหลักการลดนะครับ 40 ก็คือเอา 50 ลบ 10 นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 9 นะครับ ก็จะเป็น 10 ลบ 1 นะครับ มาเดี๋ยวเรามาตอบกันเลย 5,000 นะครับ ก็จะเป็นตัว v ขีดนะครับ อันนี้คือ 5,000 นะครับ ต่อไป 3,000 3,000 ก็คือจะมี m อยู่ 3 ตัว นี่นะครับ ตัวละพัน 3 ตัวเป็น 3,000 พอดีนะครับ ต่อไปนะครับ 600 ก็จะมี 500 กับ 100 นะครับ 500 ก็คือตัว D นะครับ แล้วก็ตัว C นะครับ อันนี้เป็น 600 พอดีนะครับ ต่อไป 50 กับ 10 นะครับ 50 นี่คือตัว L 10 ก็คือตัว X นะครับ แต่ถ้ามันเป็นหลักการลบเราต้องเอาตัวที่มันน้อยขึ้นก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตอบนักเรียนต้องตอบเป็น XL นะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็น x ตัวนี้เป็น i เหมือนเดิมเป็นหลักการลดนะครับ ต้องเอาตัวที่น้อยขึ้นก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตอบต้องตอบเป็น ix นะครับ เป็นไงครับนะ แสดงว่าตัวที่มันเพิ่มมาเนี่ยคือตัว v ขีดนะครับ ที่มันเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวที่มีขีดต่างนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้อีก 1 ข้อนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยอีก 1 ข้อก็คือข้อที่ 10 นะครับ ข้อเหล่านี้นักเรียนน่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับ น่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะทำทีละตัวนะครับ ข้อนี้ ใครทำเป็น 100,000 นะครับ ลบ1นะครับ ถือว่าผิดนะครับ มันไม่มีนะครับนะ เราจะลบอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องทำทีละตัวนะครับ เริ่มจากตัวที่เป็น 90,000 นะครับ ตัวที่เป็น 90,000 ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น 100,000 ลบด้วย 10,000 นะครับ อย่างนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ 100,000 ลบ 10,000 เหลือ 90,000 นะครับ ต่อไป 9,000 นะครับ ต่อไปตัว 9,000 นะครับ ตัว 9,000 ก็จะเป็นตัว 10,000 นะครับ ลบทิ้งไป 1,000 นะครับ ลบทิ้งไป 1,000 10,000 ลบ 1,000 เหลือ 9,000 นะครับเหลือ 9,000 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว 900 นะครับ ต่อไปเป็นตัว 900 ตัว 900 ก็จะเป็นตัว 1,000 นะครับ ลบด้วย 100 เราต้องทำทีละตัวอย่างนี้นะครับนักเรียนนะครับทำทีละตัวนะครับทำทีละตัวนะครับ ต่อไป 90 นะครับ เดี๋ยวคุณครูขอต่อด้านล่างแล้วกันนะ90 นะครับ 90 ก็คือ 100 ลบ 10 นะครับ 100 ลบ 10 ได้ 90 นะครับ เราไปทีละตัวนะ ต่อไปนะครับก็คือ 9 นะครับ ตัวสุดท้าย 9 เลยก็คือ 10 ลบ 1 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคุณครูใส่ทีละตัวนะครับ 100,000 เนี่ย ตอนแรกเราไม่มีนะครับ ตอนที่เราทำตอนแรกมันไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้มันมีแล้วนะครับ 100,000 ของเราก็คือ C ที่มีขีดด้านบนนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะทดอย่างนี้ก่อนนะครับ ต่อไป 10,000 นะครับ 10,000 ก็คือ x ที่มีขีดด้านบนนะครับ แต่ว่ามันเป็นหลักการลดนะครับ นี่หลักการลดนะครับ เราต้องเอาตัวที่มันน้อยขึ้นก่อนนะครับ แสดงว่าเวลาเราตอบเราต้องเอาตัวน้อยขึ้นก่อนนะครับ ตอบนะครับ x ขีดแล้วก็ต่อด้วย c ขีดนะครับ ตัวนี้คือ 90,000 นะครับนะตัวนี้คือ 90,000 นะครับ ต่อไปมาดูตัวนี้นะครับ เหมือนเดิม 10,000 คือ x ขีดนะครับ 1,000 นะครับ 1,000 คือ m นะครับ m ตัวนี้ไม่ได้ขีดนะครับ มันเป็น 1,000 อยู่แล้วนะครับ มันเป็นตัวนี้นะครับ แต่เวลาตอบเป็นหลักการลดต้องเอาตัวที่มันน้อยขึ้นก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตอบเป็น mx ขีดนะครับ ตัวนี้คือ 9,000 นะครับตัวนี้คือ 9,000 นะครับ ต่อไป 1,000 ตัวนี้เป็น m นะครับ 100 ก็คือ c นะครับ เวลาตอบต้องเอาตัวน้อยขึ้นก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็น cm นะครับอย่างนี้นะครับ ต่อไป 100 นะครับ คือ c เฉยๆ 10 คือ x นะครับ เวลาตอบต้องตอบเป็น xc นะครับ อันนี้คือ x อันนี้คือ i เวลาตอบต้องเอาตัวที่น้อยขึ้นก่อนนะครับ ก็จะเป็น ix นะครับ โอเคนะครับนะแบบฝึกหัดตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 20 ข้อนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ ปรับปรุงแก้ไขให้มันครบนะครับนะแล้วก็เอามาส่งใหม่นะครับสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ